สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานี วันนี้สอสายลมนะคะนำรถ Toyota Vigo 3.0G ตัวท็อปสุดนะคะ เกียร์ธรรมดาปี 2006 มาฝาก รถคันนี้สายลมเป็นคน turn มาเองนะคะ อาจารย์ใช้รถดูแลรักษาดีมาก เอามา turn เป็นรถครอบครัวนะคะ เพราะว่าที่บ้านมีกระบะหลายคันนะคะ เปลี่ยนยางให้ใหม่4เส้นสายลมบอกกันเลยนะคะ ลิงลองนะคะ ปี 23 ปี 23แม็กก็สวยมากนะคะ แทบจะไม่มีรอยอะไรเลย ดอกยางยังอยู่ครบยางนะคะ ใช้ได้อีกนานไม่ต้องกังวลเรื่องยางนะ เดี๋ยวสายลมพาดูค่ะ ห้องเครื่องนะคะ กริบมากนะ มีรถหลายคันไม่ค่อยได้ใช้ อาจารย์ก็เลยเอามา turn อึ๊บมา ซูมเข้ามาเลย โตโยต้ายังอยู่ที่ฝากระโปรงเห็นไหมคะ สติ๊กเกอร์ก็ยังอยู่เห็นไหมคะ แผ่นกันความร้อนนี่มาจากรถเลยนี่บ่งบอกเลยว่ามาจากรถค่อนข้างที่จะใช้ได้อีกนะคะ เพราะว่ารถปี 2006 ได้ขนาดนี้คือถือว่าโอเคนะเอามาดูแผ่นเพจตรงนี้ นี่แผ่นเพจไหมคะเดิมๆ 2,982 cc 163 แรงม้า 46908 นะคะ นี่คือความเดิมๆของรถนะคะ หารถใช้งานรถกระบะนะคะขนข้าวขนของต้องไม่พลาดคันนี้ 199,000 บาทนะ ส่วนตาไฟเดี๋ยวสายลมบอกกันนะคะ ว่าตาไฟเดี๋ยวขัดให้นะคะ ขัดให้มันจะใสกว่านี้เนาะ อันนี้คือมันเหลืองอยู่นะคะ นี่เพิ่ง turn เข้ามาเลยนะคะ นึกถึง FC เป็นที่แรกเลยนะ เอามาดูนะคะ มาดูเลขไมล์กัน เป็นเบาะผ้าอ่ะก่อนจะดูเลขไมล์ซูมเข้าไปเลยเป็นเบาะผ้า สังเกตได้นะคะเบาะผ้าทุกชิ้นส่วนไม่มีการยุบตัวนี่นะคะสะอาดสะอ้านมาก ดูแลรักษาดีมาก สังเกตด้านข้างนะ ปกติแล้วทั่วๆไปเนาะรถปี 2006 ตรงนี้ก็จะเป็นรอยถลอกบ้าง อันนี้ไม่มีเลยนะคะ รถมีหลายคัน มาดูเลขไมล์กันอ่ะซูมเข้ามาเลย 224,787 กิโลอ่ะเปิดดูเลขไมล์แต่มีเสียงเพลงเล็กๆน้อยๆนะ โอเคนะคะนี่เดิมๆเลยดูที่หัวเกียร์ซูมเข้ามาหัวเกียร์เดิมๆไม่ถลอกเลยนะ หัวเกียร์ไม่พอพวงมาลัยนี่ดูพวงมาลัยเขาเดิมๆนะ ลูกค้าอาจารย์ก็ให้มาเลยนะเนี่ยอยากฟังเพลงแบบไหนฟังได้เลยเห็นไหมคะ คิดว่าแถมมาให้เลยนะหนูสายลมบอกไว้เลยนะคะแอร์เย็นมากแอร์เย็นฉ่ำเนาะ โอเคเอาไปดูแคปข้างในอ่ะซูมเข้ามาแคปข้างในซูมเข้าไปเลยค่ะ ขออนุญาตอ่ะ เครื่องเสียงลำโพงแจ่มแจ๋วมากนะคะแถมให้ไปเลยราคาก็เป็นโปรโมชั่นแล้วยังมาแถมนู่นแถมนี่ให้อีกนะมาดูแม็กไลเนอร์ข้างหลังเป็นแม็กใหม่นะคะ เป็นรถกระบะก็จริงแต่ไม่ค่อยได้ขนข้าวขนของดูเลยค่ะซูมเข้ามาใกล้ๆเห็นไหม ซูมเข้าไปแม็กไลเนอร์เต็มๆไม่มีร่องรอยของการขนเพราะไม่ได้ขนแต่ลูกค้า FC ขาซื้อไปขนข้าวขนของได้ไปไร่ไปสวนได้ขับไปทำงานก็ได้นะคะขับไปท่องไปเที่ยวก็ได้เป็นกระบะขนของเป็นรถครอบครัวก็ได้เพราะว่าด้านหลังมันเป็นแคบนะคะก็นั่งได้อีก3ท่าน นี่ดู หาที่จอดได้ง่ายมากสนใจนะติดต่อที่สอสายลม 0619581819 0619581819 โทรเข้ามาเลยนะคะหรือไม่อยากโทร add ไลน์ได้เลยนะเบอร์นี้เป็นเบอร์ add ไลน์ของสอสายลมเลย ใส่คิ้วมาให้เรียบร้อยนี่ค่ะ present เลย นะ อีกประการหนึ่งสายลมบอกนะว่า รถปี 2006 เดี๋ยวจะบอกกันว่าสอสายลมอ่ะมาดู หลังคานะหลังคามันผุมันกร่อนเป็นสนิมไหมไม่เป็นค่ะ นี่บ่งบอกเลยนะคะสายลมถ้ารถปีนานนะสายลมจะให้ดูหลังคาด้วยว่ามันไม่ผุไม่กร่อนนะคะตากแดดตากฝนได้หมดเลยไม่มีประเด็นไม่มีปัญหานะคะมาซูมด้านในดู สะอาดสะอ้านใหม่มากสายลมบอกเลยว่ารักษาดีมากประเด็นสำคัญไม่ค่อยได้ใช้สวนมากจะจอดนะโปรโมชั่นนะคะ Toyota Vigo 3.0 ตัว G เกียร์ธรรมดาปี 2006 สนใจโทรไปที่เบอร์ 0619581819 สายลมทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะสวัสดีค่ะ